ชีวิตล่าสุด บิ๊ก สุพิศะ ลาจอมีอาชีพใหม่ไม่ใช่พระเอก เมื่อพูดถึงพระเอกชื่อดังอย่างบิ๊ก สุพิศะ นักแสดงมากความสามารถที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาและรู้จักเป็นอย่างดี ซึ่งหลังๆมานี้เจ้าตัวได้หายหน้าหายตาจากงานละครไปนาน จนแฟนๆต่างสงสัยว่าหนุ่มบิ๊กลาจากวงการบันเทิงไปแล้วหรือเปล่า ล่าสุดมีโอกาสได้เจอกับเจ้าตัวก็เลยตอบข้อสงสัยนี้ ว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านั้นสัก 4 ปีก็ยังมีวนเวียนอยู่นะ แต่ตอนนี้มีการถ่ายทำหนังอยู่เรื่องหนึ่ง แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะไปออนที่ไหน กำลังรอทางนู้นสรุปกันอยู่ แต่เริ่มถ่ายแล้ว ถามว่ามีงานติดต่อมาเยอะไหม ก็ไม่นะ เปลี่ยนไปมาก อดีตพระเอกดัง บิ๊ก สุชิสะ หลังหายไปจากวงการประกอบอาชีพรับจ้าง หากย้อนไปเมื่อ 16 ปีที่แล้ว แน่นอนว่าวัยรุ่นไทยคุ้นหน้าเขาเป็นอย่างดี สำหรับหนุ่มหล่อสไตล์เกาหลีอย่างบิ๊ก สุชิสะ สุพัฒนพัฒน์ ที่มีดีกรีเป็นถึงหนุ่มดัชชี่บอยแอนด์เกิร์ลปี 2002 ที่แจ้งเกิดในละคร เบญจาคีตาความรักช่องเจ็ดสี ด้านความหล่อใสใหม่แกะกล่องทำให้หนุ่มคนนี้กลายเป็นซุปตาร์ชั่วข้ามคืน หลังวันแรกที่ออกอากาศ ก่อนจะมีข่าวกุ๊กกิ๊กนางเอกร่วมช่องอย่างเชียร์ที่คำพรและลูกตาลอาริสา หลังชิมลางละครเรื่องแรกจนโด่งดัง เขาก็มีโอกาสได้ทำงานเพลงต่อในนามวงเฟรนส์และมีละครแนววัยรุ่นให้พิสูจน์ฝีมืออีกหลายเรื่อง ทั้งละครเย็นละครบ่าย ต่อมาเขาก็ตัดสินใจโบกมือลาช่อง 7 ไปซบช่อง 3 ประเดิมเรื่องแรก หนุ่มบ้านไร่กับหวานใจไฮโซ แต่ก็ยังกริบเหมือนเดิม และละครช่อง 3 อยู่หลายเรื่อง จนในที่สุดเขาก็ตัดสินใจค่อยๆถอยตัวเองออกจากวงการ จนในปัจจุบันหันมาทำธุรกิจรับจ้างจัดดอกไม้ และลูกโป่งตามงานพิธีต่างๆ ทั้งงานแต่งและงานบวชนั่นเอง